ก็เกมวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามี speed ความเร็วที่เหนือเรานะครับเพราะว่าจังหวะถีบเร็วๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ถีบแล้วก็ทัน speed ของเขาได้มันเลยทำให้เราแบบ ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบตลอดเวลาออกลูกอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างลำบากครับ
เป็นเพราะอาการบาดเจ็บเราไหมเกี่ยวไหม
ก็จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งด้วยที่เรายังไม่100%นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ ยังจะพูดยังไงดีมันก็เป็นเกิดจากตัวเราอะนะครับที่ ไม่สามารถรักษาการบาดเจ็บให้หาย
อืม
ก่อนการแข่งขันอะไรเงี้ยครับ
ยังไงต่อไปสำหรับแมนกับทีมชาติ
ก็สำหรับทีมชาติก็ถ้าถามตอนนี้ก็คงยังรับใช้ทีมชาติต่อไปนะครับในซีเกมที่สิงคโปร์
ครับ
ในปีหน้า นะครับถ้ายังไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนบ่อยๆก็คิดว่ายังคงรับใช้ชาติอยู่ครับ
อือฮึ จะถึงโอลิมปิกไหม
คือใจผมอะคือเป้าตอนนี้ถึงโอลิมปิกแน่นอนแต่ว่า ตอนนี้อย่างที่บอกคือเรามีอาการบาดเจ็บมาตลอดทั้งปีเลยปีนี้ก็ เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับถ้าไม่มีมารบกวนจริงๆหรือ ไม่เจ็บมากจริงๆเนี่ยก็คงถึงโอลิมปิกครับ
มีอะไรไหม ขอบคุณมาก